จากกรณีสื่อช่องดังที่ลงข่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผิดนะครับอ่าเนาะทำให้บอสโจโยมนินทร์นะครับก็ได้พอได้เห็นข่าวแล้วก็ตกอกตกใจกันไปเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นตอนแรกบอสโจก็ได้แชร์คลิปจากข่าวช่องดังออกมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้บอสโจก็ใช้แคปชั่นประมาณว่าเอ๊ะผมยังไม่ได้ไปแสดงเลยนะแล้วก็คือเอาข้อมูลมาจากไหนอะไร
ค่ะ
อือฮึ
อย่างนี้อืมประมาณก็เหมือนโพสต์นอยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ด้วยแล้วทีนี้
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นทางบอสโจก็ได้เหมือนมีการพูดคุยในเบื้องต้นกับทางกับทางสื่อแล้วนะครับกับทางทีมงานทีมงานก็อธิบายเบื้องต้นว่าเป็นคนละทีมกันกับกับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
กับทีมที่เคยไปถ่ายบอสโจไม่ใช่ทีมนี้
อ๋อ
อันนั้นเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ทีมข่าวช่องหลัก
อือฮึ
อ่าแต่ส่วนอีกทีมหนึ่งคือเป็นทีมบันเทิง
ค่ะ อา
ค่ะ
ที่เคยไปสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งบอสโจอะไรเงี้ยเป็นทีมบันเทิงก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่ทางเขาก็จะไปพูดคุยกับทางทีมหลักให้แล้วทีนี้เขาก็ยอมออกมายอมรับว่าเป็นการลงข่าวผิดพลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
จริงๆทางทีมงานประมาทเองก็ต้องขอโทษบอสโจด้วยบอสโจก็บอกประมาณว่าคือเขายังไม่ได้ไปแสดงเลยแอบเสียใจอยู่
อืม ค่ะ
อืม
นะเสียใจมากอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ค่ะ
ยอืมและทีนี้หลังจากนั้นทีมข่าวเขาได้ติดต่อเข้ามาบอกว่าขอเป็นวิดีโอคอลขอสัมภาษณ์ได้ไหมบอสโจสะดวกไหม
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นคลิปเนาะที่ทางบอสโจให้สัมภาษณ์กับทางสื่อข่าว
ค่ะ
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
ก็มีคลิปมาแล้วนะครับผมก็เป็นกระแสเลยเมื่อวานเนี้ยเป็น
อืมใช่
ค่ะ
กระแสทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ
จนอะไรรู้ไหมผลกระทบเรื่องนี้ผลกระทบเรื่องนี้คือจนทำให้ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยที่กำลังตั้งเวทีเสร็จแล้วเนี่ยใน
อือ
ค่ะ
สถานที่ตรงที่ว่าเป็นข่าวนะครับ
ฮึ ค่ะ
ค่ะ
จนต้องได้ย้ายสถานที่ใหม่เพื่อไม่อยากให้มีปัญหา
อืม
ค่ะ
เพราะในข่าวลงไว้บอกว่าอะขออนุญาตใช้คำแรงไปเลยเนาะลงบอกว่าผู้ว่าช่วยด้วยคอนเสิร์ตนรกกลับมาอีกแล้วอะไร
อืม
โอ้อืมอืม
ประมาณนี้คือมันแรงนะ
อืม
และเขาก็ยังไม่ได้ไปแสดงเลยแต่เขาจะไปแสดงในวันนั้นไงแต่คุณก็มาทำข่าวในวันนั้นพอดีตอนกลางวันเขาจะแสดงตอนกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็กลัวมีปัญหามีการร้องเรียนจริงหรืออะไรยังไงเขาก็เลยต้องย้ายกันไป
ค่ะ
อื
ทีนี้เราก็ไปแอบเห็นคลิปเห็นคลิปนั่นแหละเห็นคลิปของทางทีมงานผู้จัดผู้
ม ค่ะ
ค่ะ
จัดหมอลำในวันนั้นแล้วเขาก็ได้ออกมาบอกว่าหูผลกระทบก็คือเยอะพอสมควรและเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
ตกใจพอสมควรที่เห็นข่าวนี้และเขาก็จัดหมอลำมาหลายๆปีหลายๆครั้งเขาก็ไม่เคยเห็น
ค่ะ
อืม
เลยว่าจะมีการร้องเรียนอะไรยังไงคือยังไม่ยังไม่เคยได้รับหนังสือร้องเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วคำว่าเหมือนเขาลงคลิปวันนี้เขาบอกว่าวันนี้เขายังไม่ได้มาจัดเลยแล้วหมอลำไม่ใช่ว่าจะมาลงบ่อยๆนะที่เนี่ยหลายเดือนแล้วก็ยังไม่มีหมอลำมาลงเลยแล้วหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลไปตั้งสองเดือน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วเอาคลิปมาจากไหนคลิปก็เป็นคลิปเก่าด้วยอะไรเงี้ยสาวสี
ค่ะ
อ
ก็เป็นฉากืเก่า
เออ
ม
เวทีเก่าของฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ด้วยนะคะวันที่
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ด นะคะ กันยายนที่ผ่านมาทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจโยมนีน้องอิงก็คือทีมงานทั้งหมดนะคะไม่ได้มีคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่นะคะไปร่วมงานประกาศรางวัลนะคะ คมชัดลึกอวอร์ด
อืม
และก็ไม่ได้มีงานณคืนนั้น
อืม
และทางสื่อช่องดังกล่าวนะคะ ก็ได้ลงคิวงานว่าแสดงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
อื
อืม
และต่อมาค่ะวันที่
ม
ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ ก็ได้มีคิวงานของสาวน้อยไปลงนะคะใน
อืม
เอ่อ ตลาดหัวถนนเทพารักษ์ อำเภอบางพลี อ่ะ อันนี้คืองานจริง
อืม
อืม
แล้วทีนี้เมื่อโดนกระแสนะคะจากข่าวที่เป็นข่าว เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเก่าเป็นข่าวไม่กรอง
อืม
ได้ลงออกมาอย่างนี้แล้วปั๊บ ทางด้านนะคะ ผู้จัดก็เลยได้ย้ายสถานที่เนาะ
ค่ะ
ได้ย้ายแบบกระทันหันเลยนะคะ ก็คือย้ายไปที่ตลาดมาซิเออร์นะคะ คลองมาซิเออร์ลองมาซิเออร์
ลองมาสิเออ
อืม
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ
อืม
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องได้ย้าย เพราะว่าด้วยผลกระทบที่ได้ลงข่าวก่อนหน้านั้น อาจจะทำให้ใครที่ไม่ได้ทราบข้อมูลหรือข้อเท็จจริง อาจจะเข้าใจผิดได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วเราก็เห็นก็ทางทีมงานก็ย้ายไปเนาะเพิ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งเพิ่งเพิ่งตั้งเวทีเสร็จเองแต่ก็ได้ย้ายไปเลย
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สงสารทางทีมงานคอนวอยเหมือนกันที่เพิ่งตั้งเวทีเสร็จไม่ไม่ใช่ตั้งง่ายๆนะเวทีอ่ะ
เออค่ะ ใช่ค่ะใช้
เออ
โอ้เวทีใหญ่ด้วยนะ
เวลาทั้ง
ใช่เวทีใหญ่
ทั้งไฟทั้งอะไรทั้งเวที
อืม
อือฮึ
เนาะ แล้วก็มีทางด้านพ่อค้าแม่ขายนะคะที่ได้ต้อง
อืมได้รับผลกระทบด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็คือจากที่จะตั้งร้านขายตรงเนี้ย กลับจะต้องได้ย้ายไปขายอีกที่หนึ่ง
อืม แล้วพ่อค้าแม่ค้าบางท่านก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในชุมชน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีรถที่จะขนของไปขายที่อื่นอะไรเงี้ยที่จะตามไปได้อย่างงี้ก็มีนะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วบางของบางอย่างเป็นของกินไงที่
อือฮึ
ค่ะ
ลงทุนไปแล้วก็ต้องขายให้หมดภายในวันนั้นอย่างนี้ก็
อื
ค่ะอ
มีอื
ื
ม
ม
มค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรนะอย่างนี้นะ
หนึ่งผลกระทบนะคะที่
หนึ่งผลกระทบนะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้น
ผม
อืม
จากข่าวที่ไม่เป็นความจริงเนาะ
อืม อือฮึ
ค่ะ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เปิดทำการแสดงตามตามปกติ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับอาจจะเลทนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ไปให้กำลังใจทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะมาก
ค่
ค่ะ
อ้าวก็
ะ ก็ หลัง
นี่แหละเขาเรียกว่าพลังบ้านฮักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเหนียวแน่นมากๆเลยอืม
ค่ะ
อืม
ก็หลังจากที่เปิดฤดูกาลไปนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีรับงานที่กำมะลาไสย แล้วก็เดินสาย on tour กรุงเทพค่ะ
อืม
on tour กรุงเทพนะคะ กับทีมงานป่าช่วยนะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ สาม สามสิบ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ เห็นบอกว่าวันที่หนึ่งนี้นะคะ ซอดแจ้งเลยนะบ่าวโจ้ งานวันที่หนึ่ง
อืม
อืม
ซอดแจ้งก็คือเป็นทางด้านเจ้าภาพเขาดีลงานมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
อยากจะบอกว่างานที่แสดงใน on tour กรุงเทพอะค่ะ ก็คือจะใช้ระยะเวลาก็คือไม่เกิน
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ
อืม
ค่ะ ก็ด้วย ก็ด้วยที่ว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเนาะ ก็เห็นได้ว่าทางหมอลำก็ไม่ได้แสดงดึกขนาดนั้นนะคะ ก็อยากจะ
อืม
เอ่อ ฝากไปถึงสื่อนะคะว่าการที่สื่อเนี่ยได้ลงข่าวนี้ไปก็อาจจะทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือแบบเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะคะด้วยความ
ค่ะ
อืม
สื่อข่าวเนี่ยก็คือไม่เป็นความจริงและเขาก็ติดตามนะคะคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วค่ะว่าวันนี้แสดงที่ไหนอะไรยังไงค่ะ
ค่ะอืม
อืม และหลังจากนั้นนะครับผมก็ทางข่าวเนาะ ข่าวช่องดังกล่าวนะครับผมก็ได้
อือฮึ
ค่ะ
ออกมาเหมือนเหมือนแก้ไขข่าวแล้วแหละบอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าในคลิปที่ถูกเอ่อร้องเรียนมาอะไรอย่างนี้ก็ได้โทรไปสัมภาษณ์ทางผู้บริหารวงอย่างบอสโจยมนินทร์แล้วบอสโจก็บอกว่าไม่ได้ไปแสดงที่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ร้องเรียนอะไรอย่างนี้มาได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
เหมือนกันอ่า
อืม แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็จบลงด้วยดี
อือฮึอืมจบลงได้ดีเพราะว่าข่าวช่องดังกล่าวอะเนี่ยข่าวใหญ่เนี่ยก็ได้ออกมาแก้ข่าวให้แล้ว
จบลงด้วยดีอืม ค่ะ
ค่ะ
อ่าลงข่าวว่าน่าจะเป็นการอะไรสื่อสารอะไรผิดพลาดอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
แต่จะว่าไปนะคะ การที่ เอ่อ วงหมอลำหรือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนี่ยจะไปเปิดทำการแสดงที่ใดที่หนึ่งอะ
ครับ
จะต้องมีการขออนุญาตอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
จากในพื้นที่แล้วก็จะต้องมีการสำรวจอยู่แล้ว พื้นที่ใกล้เคียงว่าอยู่ใกล้กับเขตชุมชนหรือไม่ หรือว่าเราใกล้
ค่ะ
ใกล้ถึง ถ้าอยู่ใกล้กับเขตชุมชน ต้องใช้เสียงได้ถึง ถึงเวลากี่โมงแล้วต้อง
อื
อืม
ต้องใช้เสียงได้ระดับไหน
ม
อือฮึอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยต้องมีการพูดคุยกันก่อนอยู่แล้วกับผู้จัดผู้จ้าง
อ๋อ
ครับ
หรือผู้หลักผู้ใหญ่ใน ในชุมชนอยู่แล้ว
ค่
อืม
อืม
ะ
แล้วจริงๆอย่างในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เขาก็จะอนุญาตให้ไม่เกินไม่เกินตีสองนะเที่ยงคืนตีหนึ่งเออตีหนึ่งประมาณนี้แหละ
โอ้เลตสุดไม่ตีสองหรอกเลตเลตสุดไม่ตีสอง
ค่ะ
อืม
อืมผมเห็นปกติก็ประมาณตีหนึ่งนี่แหละเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เพราะ
อือฮึ
เนาะที่เป็นปกติเลยนะ
ตะ ตามที่เราเห็นอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้า
อืม
ค่ะ
ในกรุงเทพกับปริมณฑลก็ไม่เกินตีหนึ่ง ตี ตีหนึ่ง ถ้าตีสองนี่คือเลตสุดๆอืม
ครับอืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวนี้มาได้ยังไงตอนแรก
อ่า
ค่ะ
แว็บแรกที่เห็นข่าวเราแอบตกใจอยู่เหมือนกัน
แอบตกใจ
ตกใจเหมือนกันค่ะ
เนาะแล้วพาดหัวแบบว่าก็แรงพอสมควรแหละเราในฐานะ เอฟ ซี ของหมอลำทุกๆวงแหละเราเห็นพาดหัวนี้มาเราก็ต้องเอาต้องเข้าไปดูก่อนแล้วอะไรอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยอ่า
ค่ะ
อืม
โอ
นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวของ ของสื่อช่องดังเนาะที่ลงพาดหัวข่าวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำเราแฟนคลับเนี่ยตกอกตกใจกันทีเดียวแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ อือฮึ
มีการ เอ่อ โพสต์เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน
อือฮึ
แล้วก็ทีม อ่า เขาเรียกว่าแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังไปให้กำลังใจกันเหมือนเดิม
อื
ค่
ม
อืม
ะ
นี่แหละครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็ให้กำลังใจทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็หลังเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนตอนนี้เจอวิกฤตนิดนึงอาจจะแบบว่าหลังจากนี้ไปอาจจะโชคดีงานเยอะขึ้น่มาอีกก็ได้เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน
อืมอืม งานใช งานเยอะงานปังแล้วก็ราบรื่นค่ะ
ค่ะอืม
ย่อมสวยงามเสมอครับ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ครับผม สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ